บรรยากาศของความสุขสันต์รอบบ่ายนะครับ เสี่ยคิมครับ เสี่ยคิม เสี่ยคิมสายเปย์ครับวันนี้ เสี่ยคิมสายเปย์เลี้ยงน้องๆนะครับผม เลี้ยงอะไรครับตามมาชมกันเลยนะฮะ รอบเช้าเลี้ยงไปแล้วรอบหนึ่งรอบบ่ายอีกนะฮะ โอ้เห็นแล้วหิวอีกต่ออีกรอบเลยฮะเนี่ย <laughs> โอ้โห น่ากินจริงๆทำไมไม่มีซีฟู้ดเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะวางไว้รู้เลยหยิบมา
นะครับ และคุณจะอดใจไม่สมัครต่อกับเขาไหวเลยครับเนี่ย
ฮาวายเอียน
<laughs> เล่เข้ามานะครับ ตอนนี้ วี ไอ พี ยังเปิดกว้างอยู่นะครับ วี ไอ พี ยังเปิดกว้างอยู่นะ <laughs> ภาพความสุขความทรงจำความประทับใจนะครับ เสี่ยคิมประวัติศาสตร์นะครับ เสี่ยคิมเลี้ยงพิซซ่านะฮะ <laughs> ไม่ได้หาชมง่ายๆนะบอกเลย <laughs> อร่อยมากเวอร์ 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 ดูสแตมกำลังทานนะครับสแตม <laughs> ก็ทานกันไปยิ่งทานเยอะก็ต้องสมัคร วี ไอ พี เยอะนะครับ <laughs>
กินแล้ว
ได้เลย
โอเคครับ
สรุป สรุปเลี้ยงพิซซ่าสองถาดเสร็จปั๊บทุกคนต้องเป็น downline
<laughs> ต้องซื้อหุ้นด้วยนะครับ ซื้อหุ้นนะฮะ โอเคไปแล้วครับ เก็บบรรยากาศมาพอของปากของคอนะครับ อันนั้นคือเจ้าภาพประจำวันนะครับ เจ้าภาพประจำวัน ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เจ้าภาพของวันนี้ ไม่ไหวแล้วอิ่ม <laughs> อิ่มเวอร์ เดี๋ยวถ้าผมกินเดี๋ยวพวกคุณจะไม่อิ่ม <laughs> อย่าลืมนะครับ สนใจ downline ติดต่อได้ที่คุณคิมนะครับ เสี่ยคิมเราพร้อมเปิดรับ downline ตลอดนะครับ ใคร